อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะฮะว่าภายในปลายเดือนนี้เนี่ย Arbitrum ก็จะมีข่าวใหญ่แล้วนะฮะและเดี๋ยววันนี้โบจะพาเพื่อนมารู้จักกับ 6 แพลตฟอร์มที่น่าจับตามองบน chain Arbitrum กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาจาก Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึง 6 แพลตฟอร์มที่น่าจับตามองบน Arbitrum นะฮะจะมาอธิบายให้เพื่อนๆว่ามันน่าสนใจยังไงมันคืออะไร และมุมมองต่างๆของโบเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะฮะงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ และหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนโบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยกันสักนิดนึงก็โอเคแล้วฮะและสามารถให้ค่าขนมโบเพื่อเป็นการสนับสนุนโบให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆได้เลยนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากแพลตฟอร์มแรกเลยที่เป็นพระเอกของ chain เลยนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวแพลตฟอร์ม GMX นั่นเองนะฮะ GMX เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Decentralized Perpetual Exchange ตัวหนึ่งที่อยู่ทั้งบน chain Arbitrum และบน chain Avalanche นะฮะซึ่งตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งกับศัพท์ที่เรียกว่า Real Yield นั่นเองนะฮะซึ่งศัพท์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นศัพท์ใหม่นะครับแต่นิยามของตัวศัพท์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลักเกณฑ์การมองหา Decentralized Application ที่มี performance ที่ดูดีนั่นเองนะครับที่โบเคยเอามาใช้พูดถึงเจ้าตัว DYDX ที่มองว่ามันดูดี แต่ในทิศทางหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าแพลตฟอร์ม DYDX จะได้ Protocol Revenues ที่มั่นคงและเยอะเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ทำการแจกจ่าย Protocol Revenues เหล่านั้นให้กับผู้ถือเหรียญนะฮะและนั่นก็เป็น downside ของการถือเหรียญ DYDX นั่นเองนะครับแต่ถ้าให้พูดกันตรงๆตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้แบบหวือหวาถึงแม้เราจะอยู่ในตลาดหมีนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บยิวได้อย่างหวือหวานั่นเองนะฮะเรียกได้ว่ายังไง DYDX เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่น่าจับตามองอยู่เพียงแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้อยู่บน chain Arbitrum นะฮะแต่ตอนนี้เขาย้ายไปยัง chain Cosmos นะครับแต่ตัวที่เราจะพูดถึงตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้า GMX นั่นเองนะฮะ GMX เนี่ยก็มีความคล้ายคลึง DYDX พอสมควรนะฮะแต่ว่าแพลตฟอร์ม GMX เนี่ยทำการแจกจ่าย Protocol Revenues ให้กับผู้ถือเหรียญ GMX และผู้ถือเหรียญ GLP นั่นเองนะครับซึ่งอัตราการแจกจ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ 30% กับผู้ถือเหรียญ GMX และ 70% ให้กับผู้ที่ถือเหรียญ GLP นะฮะทั้ง 2 เหรียญเนี่ยมีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะฮะเพราะว่าเหรียญ GMX นั้นจะเป็นเหรียญ governance ของแพลตฟอร์มนะครับส่วนเจ้าเหรียญ GLP เนี่ยจะเป็นเหรียญ LP ในแง่ของ Index ในรูปแบบของ Index นะฮะนึกภาพว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่มีมูลค่าอ้างอิงที่แพลตฟอร์ม list เอาไว้ตรงนี้นะฮะก็คือเฉลี่ยกันตามอัตราแบบ ratio ไปนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสัดส่วนใน 1 GLP เนี่ยจะมีเป็น Ethereum ประมาณ 0.28 Bitcoin ประมาณ 0.25 Chainlink ประมาณ 1 Uniswap USDC ประมาณ 0.36 USDT 0.02 DAI ประมาณ 0.05 อ่ะเพื่อนๆก็ลองบวกกันดูมันก็จะออกมาเป็น 1 นั่นเองนะฮะแปลว่าการเติบโตของเจ้าตัวเหรียญ GLP เนี่ยมันจะอ้างอิงตามมูลค่าการขึ้นลงของเหรียญทั้ง 7 ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดมันขึ้นเยอะมันก็จะบวกเยอะถ้าหากว่าราคามันดิ่งเจ้าเหรียญ GLP มันก็ดิ่งเหมือนกันนั่นเองนะครับในขณะที่ GMX นี่มันก็โตตามแพลตฟอร์มเลยนั่นเองนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำเหรียญ GMX เนี่ยมา stake เอาไว้เพื่อรับเป็นเหรียญ Escrow GMX ซึ่งเหรียญ Escrow GMX เนี่ยมันก็จะแสดงออกมาเป็น ESGMX อะไรประมาณนั้นนะฮะ เพื่อนๆ สามารถที่จะเอามันมาล็อกแล้วก็ทยอยเคลมออกมาเป็นเหรียญ GMX ได้ภายในระยะเวลา 1 ปีเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ strategy คนเหมือนกันแต่สิ่งที่น่าสนใจก็อย่างที่โบบอกไปนะฮะว่าแพลตฟอร์ม GMX เนี่ยเฮ้ยมันก็มี revenue ที่น่าจับตามองพอสมควรเลยนะฮะสำหรับระยะเวลาที่เขาเปิดตัวมาเมื่อประมาณปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดหมี หรือว่าตลาด bull run เนี่ย total revenue ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะแบบยืนได้เหนือแบบ 3 4 หมื่น 5 6 7 หมื่นจนถึงหลักแสนดอลต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่ารายได้ของแพลตฟอร์ม GMX เนี่ยมันมั่นคงนั่นเองนะฮะและสามารถที่จะทำการแจกจ่ายพวกเหรียญ Ethereum ซึ่งก็จะสามารถทำการแจกจ่ายรายได้พวกนั้นให้กับ token holder ได้นั่นเองนะฮะนี่เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าเจ้าตัวสีม่วงๆที่เขียนว่า protocol revenue นั้นก็คือ segment ที่ทำการแจกจ่าย revenue ให้กับคนที่ถือเหรียญ GMX นะฮะถ้าเอาตามที่โบเข้าใจเนาะส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นการแจกจ่ายให้กับผู้ที่ถือเหรียญ GLP นั่นเองนะครับแต่ว่าการแจกจ่ายนั้นจะมาในรูปแบบของการแจกจ่ายเป็นเหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ AVAX นะฮะอันนี้ก็ต้องลองไปศึกษาดูเลยนะครับว่าเราอยากจะไป stake อยู่บน chain ไหนนะครับแต่ก็ถือว่าดีมากๆดีกว่าการที่เราไปฟาร์มบนแพลตฟอร์ม GMX แล้วก็มันก็แจกเป็นเหรียญ governance อย่างเดียวสุดท้าย ราคาเหรียญ governance ก็ดิ่งลงเรื่อยๆ เหมือนกับทุกๆ ฟาร์มที่เราเคยเห็นมาในแต่ละปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับไปงั้นเรามาต่อกันที่แพลตฟอร์มต่อไปนั่นคือเจ้า Radiant แล้วกันนะครับ Radiant Capital เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกับ Aave นะฮะเพราะว่าจริงๆ แล้วมันก็fork มาจาก Aave เลยนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยสร้างอยู่บน Layer Zero นะฮะ Layer Zero เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้การสื่อสารและเคลื่อนย้าย asset ระหว่าง chain นั้นเป็นไปได้นะฮะ เรียกง่ายๆว่าเป็นโครงสร้าง Omni Chain Multi Chain เลยก็ว่าได้นะฮะ และ Radiant เนี่ยก็ทำตัวเหมือนกับเป็น Aave ในระดับ Multi Chain นั่นเอง ก็คือเพื่อนๆ สามารถที่จะมาฝากเหรียญในแพลตฟอร์ม Radiant แล้วก็กู้เหรียญออกจากแพลตฟอร์ม Radiant ใน chain อื่นได้นั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยทำการฝากเหรียญใน chain Ethereum แล้วก็ทำการกู้เงินออกมาในฝั่ง Arbitrum ได้นะฮะ ซึ่งฝั่ง Arbitrum เขาก็จะอนุญาตให้เพื่อนๆกู้นะฮะ เพราะเขามองว่าโอเค คุณได้ทำการนำเงินไปค้ำอยู่บน chain Ethereum จริงๆ มีหลักฐานโน่นนี่นั่นนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่จะทำให้โลกบล็อกเชนนั้นมีความ multi chain มากขึ้นนั่นเองนะฮะในแง่ของการ transfer asset นะฮะก็เรียกได้ว่าน่าจับตามองพอสมควรส่วน APR เวลาเพื่อนๆนำไปฝากเนี่ยก็เรียกได้ว่าเฮ้ยมันก็สูงพอสมควรนะ APY จะอยู่ที่ประมาณ 7 บวกกันก็จะรวมประมาณ 8%นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปกด loop เนี่ย loop ก็น่าจะเป็น auto compound เนี่ยก็สูงพอสมควรเลยนะ 34.75 แต่ตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าเหรียญ Radiant นั่นเองนะฮะเจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยก็มียอดเงินฝากสูงติดอันดับประมาณ top 3 ของ chain Arbitrum เลยก็ว่าได้นะฮะนี่ไงเพื่อนๆเห็นใช่ปะว่ายอดเงินฝากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านดอลลาร์นะฮะมาต่อที่อีกหนึ่งแพลตฟอร์มนั่นก็คือเจ้า Dopex นะฮะ Dopex เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม Decentralized Option Protocol นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยโบไม่ค่อยจะได้ไปยุ่งสักเท่าไหร่เพราะว่าโบไม่ได้คุ้นเคยกับเจ้าแพลตฟอร์มนี้นะฮะแต่หลักๆแล้วเนี่ยเจ้าแพลตฟอร์มมันก็จะมีเหรียญที่ชื่อว่า DPX นะฮะซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำไปล็อกแล้วก็จะได้ Revenues ของแพลตฟอร์มออกมาเหมือนกัน แต่ว่า revenues ที่ได้นั้นก็จะออกมาเป็นในรูปแบบของตัวเหรียญที่ถูกล็อกแบบหนึ่งที่เขาจะทำการอนุญาตให้เพื่อนๆสามารถนำเหรียญนั้นไปเคลมเป็น stable coin ของแพลตฟอร์มได้ในอนาคตนะฮะ ก็เรียกได้ว่าโอเคถ้ายากมันก็แอบเยอะอยู่ต้องรอจับตาดูนะฮะ เพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้เลยว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาเริ่มจะทำการแจกจ่าย reward เป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่เหรียญ governance โดยตรงแล้วเนาะเพื่อชะลอการดิ่งลงของเหรียญ governance ก็เป็นได้เนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเล่นฟาร์มสักเท่าไหร่หลังจากที่มองเห็นว่าเหรียญของฟาร์มนั้นฟาร์มนี้เนี่ยมันดิ่งลงยับยับนะฮะสำหรับใครที่เคยเข้ามาในยุค DeFi เฟื่องฟูเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คงจะเห็นเลยนะว่าเหรียญฟาร์มบางตัวเนี่ยโคตรซิ่งเลยแป๊บเดียวขึ้นไปแบบ 10-20 เท่า หลังจากนั้นก็หล่นลงมา 80-90%จนหายไปเลยนั่นเองนะครับโอเคงั้นเรามาต่อกันที่ตัวที่ 4 กันเลยนะฮะนั่นก็คือเจ้า Treasure DAO นะฮะ Treasure DAO เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห OG มากๆนะฮะถือว่าเป็นตัวที่แบบเต็งสุดๆ บน chain Arbitrum นะฮะตัวนี้เนี่ยก็ส่วนตัวโบมองว่าเฮ้ยน่าจับตามองมากๆ เพราะว่า Ecosystem ของเขาเนี่ยมาในรูปแบบที่แบบไม่เหมือนฟาร์มตัวอื่นเลยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจะทำเป็น decentralized network of game and community คือถ้าเกิดเราอ่านตรงนี้เนี่ยอาจจะงงแต่เดี๋ยวโบอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะฮะเจ้า Treasure DAO เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีเหรียญของแพลตฟอร์มนั่นคือเหรียญ Magic นะฮะซึ่งตัวเหรียญ Magic เนี่ยก็สามารถซื้อขายได้บน chain Arbitrum นั่นแหละฮะแต่ว่าการที่เหรียญ Magic จะถูกผลิตออกมาได้นั้นก็คือจากการเล่นเกมนั่นเองนะฮะใช่ครับมันคือสกุลเงินในเกมที่เพื่อนๆสามารถเอาออกมาใช้ข้างนอกแพลตฟอร์มได้นะฮะก็หลายๆคนคงงงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเล่นเกมเราก็dump เหรียญเรื่อยๆสิอ่ะเราก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าตัวเหรียญนั้นมันบังเอิญมี utility เยอะนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองแบบผิวเผินเนี่ย Magic Token เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเหรียญในเกมทั่วไปนะฮะแต่ว่าตัวเหรียญเนี่ยจะมีอัตราการเฟ้อที่ลดลงเรื่อยๆ จนอยู่ในจุดที่เรียกว่าชะงักนั่นเองนะครับ
I don't know.
ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าเจ้าเหรียญเนี่ยถูกดีไซน์ให้แบบ increasingly scarce นะฮะก็จะทำให้ emission ของเหรียญการที่เหรียญจะถูกผลิตเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนั่นเองเนาะแปลว่าต่อไปเนี่ยเราเล่นเกมเงินในเกมมันก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆ หายากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและตัวเหรียญเองเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยนำไปล็อกใน Atlas Mine สักอย่างเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหรียญ governance ได้เหมือนกันนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเราเทขายอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีคนเห็นคุณค่าแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ stake เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในระบบ governance หรือ DAO เช่นกันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็มี marketplace อีกนะฮะ เพื่อนๆนึกภาพ OpenSea นะครับ แต่เป็น OpenSea ที่อนุญาตให้เพื่อนๆสามารถซื้อขาย NFT ได้แค่สกุลเงิน Magic มันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวซึ่งแปลว่า demand ของเหรียญ Magic เนี่ยมันก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวเกมหรือว่าระบบ governance แต่จะขึ้นอยู่กับการเติบโตของ NFT community บน chain Arbitrum ด้วยก็เป็นได้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเจ้า Smol Brain เนี่ย Smol Brain ก็ถือว่าเป็น NFT ตัวหนึ่งที่แบบโห floor ตัวหนึ่งมันเคยขึ้นไปหลักแบบ 2-3 แสนบาทนะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคา floor ของมันก็หล่นลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,150 Magic นะฮะ เอาไปคูณกับราคา Magic ปัจจุบันก็น่าจะตกอยู่ราวๆประมาณเกือบ 20,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าสูงมากพอสมควรนะฮะ เราจะเห็นได้เลยนะว่า volume เนี่ยในการซื้อขายเจ้า NFT ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเคยพุ่งขึ้นไปสูงถึงประมาณ 15 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่า use case ของเหรียญ Magic เนี่ยมันก็ได้ถูกนำมาใช้ผ่านโปรเจกต์ NFT ต่างๆ นั่นเองนะครับ ถือว่าน่าจับตามองพอสมควรเลยใช่ไหมโอเค งั้นเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นก็คือเจ้าตัว Mycelium นะฮะ Mycelium เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆกับเจ้าตัว GMX นะฮะ แต่ว่าเพิ่งเปิดตัวไม่นานนะครับ แต่ว่าโบรู้สึกว่าเพิ่งเปิดตัวไม่นานนะฮะ แต่ว่าก็น่าจับตามองอยู่ถ้าเกิดเราเข้ามาทดลองใช้หรืออะไรเนี่ยอาจจะได้รับอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะฮะ วิงวิงนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของแพลตฟอร์มนี้ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มี Limit Order ให้เพื่อนๆใช้นะฮะ สามารถยิงได้แค่แบบ Market Order นะฮะ ก็เรียกได้ว่ายังตามคู่แข่งไม่ทันนั่นเองนะครับ งั้นเรามาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือตัวสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Vesta Finance นะฮะ Vesta Finance เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาจะทำเป็นเหมือนกับ stablecoin protocol บน chain Arbitrum นะฮะแล้วมันใช้งานยังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวโบอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับเริ่มจากการที่เพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นใช่ไหมว่าโอเคแพลตฟอร์มมันมี ETH Vault Ren BTC Vault Ohm Vault Dopex Vault GMX Vault เนี่ยพวกนี้มันคืออะไรเอาง่ายๆเลยนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันมี stablecoin ของตัวเองเรียกว่าเหรียญ VST นั่นเองนะฮะซึ่งเหรียญ stablecoin ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถถูกมิ้นออกมาได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยนำเหรียญ Ethereum ของตัวเอง หรือว่าเหรียญ Dopex หรือว่าเหรียญ GMX ของตัวเองเนี่ยมาฝากในคลังตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วเวลาเราฝากเนี่ยเราก็สามารถมิ้นเหรียญ stablecoin ของแพลตฟอร์มออกมาได้ในอัตรา ratio ที่เขากำหนดนะฮะตัวนี้เขาจะบอกไว้เลยนะว่า minimum collateral ratio เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 110%นะครับความหมายก็คือถ้าเกิดว่าเราฝากเหรียญ Ethereum เข้าไปในมูลค่า 3,000 ดอลลาร์เนี่ยเราจะสามารถมิ้นเหรียญ stablecoin ออกมาได้ในมูลค่าเพียง 2,700 ดอลลาร์นะฮะยกตัวอย่างเช่นตัว GMX Vault นะฮะ MCR มันอยู่ที่ประมาณ 150%เนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝากเหรียญ GMX เข้าไปสัก1,000 ดอลเนี่ยเราสามารถจะมิ้นเหรียญ stablecoin ออกมาได้ประมาณ 5-600 ดอลเพียงแค่นั้นเองนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆที่ MCR มันต่างกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความผันผวนของเหรียญแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะในเหรียญ Ethereum เหรียญ Bitcoin เนี่ยเวลามันร่วงทีนึงมันร่วง 10-20%ก็จริงแต่ว่าพวกเหรียญ Altcoin เนี่ยบางครั้งมันไหลทีนึงมันไหล 40 50 60 70%ภายใน 1 วัน มันก็เป็นไปได้ไงมันก็เลยมีความเสี่ยงมากๆเองนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องหลีกเลี่ยงและระมัดระวังหน่อยนึงนะฮะถ้าเกิดอยากจะมามิ้นเจ้าเหรียญ stablecoin เนี่ยก็ไม่ควรที่จะแบบว่าโลภมากเกินไปนะฮะอาจจะแบบว่าวาง ETH ไว้สัก 3,000 แล้วมิ้น stablecoin มาใช้แค่แบบประมาณ 2,000 ก็พอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันถึงเกณฑ์แบบ MCR เนี่ยหรือว่าลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะทำการ liquidate เหรียญของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ liquidate ให้ใครล่ะเหรียญของเพื่อนจะถูกแพลตฟอร์มยึดไปงั้นเหรอแพลตฟอร์มจะเป็นเจ้าของเหรียญของเพื่อนๆใช่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวโบจะอธิบายเพิ่มเติมนะฮะมันจะมีในส่วนของ staking นั่นเองนะฮะนั่นก็คือ liquidity mining กับ stability pool staking เนี่ยพูดง่ายๆเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอา เหรียญ VST หรือว่า VST Stablecoin ที่เพื่อนๆมิ้นออกมาเนี่ยมาฝากเอาไว้ใน pool ตรงนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ETH REN BTC เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้เหรียญ ETH หรือว่าอยากจะได้เหรียญ REN BTC อะไรพวกนี้ก็นำเหรียญ VST Stablecoin เพื่อนๆมาฝากในนี้นั่นเองนะครับ เวลาที่มีคนโดน liquidate เนี่ยเหรียญ Ethereum เหล่านั้นเนี่ยจะถูก liquidate โดยการที่นำไปเทขายในตลาดถูกต้องไหมฮะ แต่แทนที่จะไปเทขายตลาดมั่วๆเนี่ยเขาก็เทขายให้กับคนที่เอาเหรียญ stablecoin มาฝากไว้ในนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบยังไม่ได้ทำการเจาะลึกขนาดนั้นนะฮะ แอบนึกๆอยู่ว่ามันมี loop อะไรที่แปลกๆเหมือนกัน เพราะว่า stablecoin ที่เขาอนุญาตให้เอามาซื้อเหรียญที่ถูก liquidate ก็เป็น stablecoin ที่ถูกมิ้นขึ้นมาจากทรัพย์สินที่ถูกนำไปวางค้ำอยู่ ฟังแล้วมันดูงงๆใช่ไหมแต่โบรู้สึกว่ามันน่าจะมี loophole อะไรสักอย่างที่เป็นอันตรายเกี่ยวกับแพลตฟอร์มแบบนี้อยู่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ อันนี้ขอไป research เพิ่มเติมเฉยๆนะครับส่วนตัวโบเข้าใจแล้วแหละว่าแพลตฟอร์มมันทำงานยังไง แต่ก็คือพอพูดไปพูดมาก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบแปลกอยู่นั่นเองนะฮะ โอเค และเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะว่ามันก็มี liquidity mining pool นะฮะของฝั่ง VST4 pool นะฮะมาเหมือน Curve pool เลยนะฮะ ก็จะมีเหรียญ USDC เหรียญ DAI USDT แล้วก็เหรียญ VST หรือว่า stablecoin ของแพลตฟอร์มนั่นเองนะฮะAPR ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9.68%เนาะโอเค งั้นความเสี่ยงของ stablecoin ตัวนี้ก็คือถ้าหากว่าสมมุติไอ้เจ้าเหรียญ VST ตัวนี้เนี่ยมันไร้ค่าไปเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆฝากเงินเข้าไปมูลค่ามันอาจจะหายไปทันที 25%นั่นเองนะครับ รับได้หรือเปล่ากับ APR ประมาณ 9.68%อันนี้ก็อาจจะต้องติดตามข่าวสารบ่อยๆ นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค ไปจบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆ และหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบทั้งหมด 6 โปรเจกต์ที่โบเองเนี่ยเข้ามาส่องบน chain Arbitrum นะฮะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย ตัวที่โบชอบที่สุดก็คงจะเป็นเจ้า GMX รองลงมาก็จะเป็นเจ้า Treasure นะฮะ ส่วนตัว Radiant ตัว Dopex หรือว่าตัว Mycelium เนี่ยโบมองว่าแบบมันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ peak ขนาดนั้นมันยังเป็น Product ที่แบบว่าออกมาโมเดลคล้ายๆกันจาก chain โน้น chain นี้มาเหมือนกันแบบ fork กันมานะฮะ ส่วนเจ้าตัว Vesta เนี่ย อันนี้โบก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะฮะสำหรับตัว chain Arbitrum มันก็เป็น first mover ที่ดีในแง่ของตัว stablecoin publisher นะฮะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยโบยังมองว่ามันยังมีความเสี่ยงที่แอบฝังรากลึกอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องขอไป research เพิ่มเติมนะครับ งั้นเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปกันดูนะฮะ และหากชื่นชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้โบด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากให้โบทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถให้ค่าขนมโบได้เลยนะครับไปเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าเอา seed ของคุณไปกรอกที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ